สวัสดีค่ะแม่ก็ มีรถขับ ไม่ก็ทำมือใส่มันก็ติดลมได้
อะไรนะครับ
อันนี้ไงแม่
อะไรล่ะลูก
มันติดลมได้ไง มันก็เลยโว้ด้วยนะ
มันเป็นยังไงอ่ะ มันเล่นยังไงเหรอครับ
แม่ ได้
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ โชว์ดิโอ้โหมันรถดำใช่ไหม
ใช่
แล้วมันเป็นยังไงลูกมันเล่นยังไง
เจ็บ
มันเด้งดึงเนาะ
ไม่จะมา
ไม่ได้ยินเลยอ่ะแม่พอพูดอะไรแม่ไม่ได้ยิน
สวัสดีค่ะแม่จะมารีวิวรถคาร์บอนไมเกอร์ คาร์บอนไมเกอร์ที่มีใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลย โอ้ รถคาร์บอนไมเกอร์คันใหญ่
มันเด้งยังไงอะครับมันเล่นยังไง โอ้มันเร็วเกินอ่ะถ่ายไม่ทัน ต้องเอาชนลังโฟมนู่นอ่ะ อ๋อไหนเอาชนลังโฟมดูสิ โอ้เด้งขึ้นเลย เหมือนยังไงอ่ะมันยกยังไงอะครับมันต้องชนก่อนใช่ไหม ชนยังไงอะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหมันก็เด้งขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนี่แล้วก็ชนขาน้องมอสดูชนขาน้องมอส ว้ายสูงเลยกล้องไม่โฟกัส โอ้ ดำเลย หนึ่งสองสาม
ไปหาแม่
ว้ายไปนู่นเลยกระเด็นไปนู่นเลย